หลายคนอาจไม่ทราบว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา
ช่องวังหลวง
ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีด้วย ในคลิปนี้ช่องวังหลวงขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีกันค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เราได้เห็นพระอิริยาบถสบายๆของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในโอกาสที่พระองค์กำลังทรงงานด้านการประพันธ์เพลง ร่วมกับวง Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ RBSO ค่ะ ซึ่งวงนี้นะคะอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ด้วย หลายคนอาจยังไม่ทราบค่ะว่า พระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านการประพันธ์เพลงด้วยนะคะ โดยเริ่มจากที่ทรงติดต่อวงนี้เพื่อทรงร่วมงานด้วยในการทรงประพันธ์เพลง เพื่อแฟชั่นโชว์ให้กับแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอกก่อนค่ะ
ช่องวังหลวง
หลังจากนั้นก็ทรงร่วมงานกับวงนี้มาเรื่อยๆค่ะ แม้ว่าประชาชนทั่วไปได้รับรู้มาตลอดนะคะ ถึงพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาและการออกแบบ หรืองานนฤมิตศิลป์ แต่น้อยคนนักที่ตระหนักว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา พระองค์หญิงทรงสนพระทัยด้านดุริยศิลป์และคีตศิลป์อย่างจริงจัง เริ่มจากทรงโปรดให้วง RBSO บรรเลงดนตรีประกอบงานเดินแบบของพระองค์หญิงถึง 4 ครั้ง นับตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมา
The fashion and the art, even the animal like my horse, are connected to the music. Even the sound of the hoof of the horses, the natural light developed to the sound of the music, even my life at the moment.
ช่องวังหลวง
จากพระจริยวัตรที่ทรงเอาพระทัยใส่ต่อสาระทางดนตรีผนวกกับงานออกแบบนี้เอง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทราเทพยวรางกูล องค์อุปถัมภ์ของมูลนิธิจึงทรงมั่นพระทัยว่าพระองค์หญิงจะทรงรับสืบทอดพระราชภาระนี้ได้อย่างสมบูรณ์ นับเป็นการแบ่งเบาพระราชกิจที่ทรงรับมามากกว่า30 ปีค่ะ สำหรับวง RBSO นั้นเข้ามาอยู่ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ตั้งแต่ปี 2528 นะคะ ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่วงดุริยางค์ได้รับพระมหากรุณาจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทั้งการเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการแสดง กองทุนพระราชทานเพื่อพัฒนากิจกรรม และโอกาสบรรเลงในงานสำคัญระดับชาติและนานาชาติ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาของเยาวชนนักดนตรีและการศึกษาด้านดุริยางคศิลป์อย่างกว้างขวางในประเทศตลอดมา
Both of my grandparents are musicians.
ช่องวังหลวง
My grandfather, he's a very, very good composer, and he plays saxophone. Here he is performing with my father in the 1960s. My grandmother, she is like my first teacher for the piano. Actually, before her become a queen, she prepared herself to become a professional pianist. Then her destiny like changed to becoming queen. I became patron of Royal Bangkok Symphony Orchestra 3 years ago. It's a very big job, very honor job that I ever had, and very challenging.
พระองค์หญิงทรงเล่าประทานค่ะว่าวันที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้พระองค์หญิงสืบพระราชภาระนี้ทรงมีรับสั่งว่าพ่อเชื่อว่าลูกทำได้ดีพระราชดำรัสนี้จึงเป็นทั้งกำลังพระทัยและโจทย์ใหม่ที่พระองค์หญิงทรงนำมาเป็นแนวทางในการอุปถัมภก RBSO ซึ่งค่อยๆเติบโตขึ้นมาในรัชกาลก่อนให้เป็นวงดุริยางค์ที่แข็งกล้าเปี่ยมศักดิ์ศรีของนักดนตรีและเป็นเกียรติภูมิของชาติในที่สุดในรัชกาลของสมเด็จพระบรมชนกนาถของพระองค์หญิงเมื่อทรงพระเยาว์ทรงเรียนการขับร้องแบบโอเปร่าทรงเรียนไวโอลิน เปียโน และจะเข้ แรงบันดาลพระทัยที่สำคัญต่อพระองค์หญิงคือพระปรีชาสามารถและงานทรงดนตรีของทูลกระหม่อมปู่อีกทั้งสมเด็จย่าทรงเอาพระทัยใส่สอดส่องดูแลความก้าวหน้าการทรงเปียโนของพระองค์หญิงอย่างเสมอบ่อยครั้งที่สมเด็จย่าทรงติเช่นเรื่องการวางพระหัตถ์การสัมผัสคีย์เปียโนที่ควรถูกลักษณะและให้ดูสง่างามซึ่งบางครั้งก็ทำให้ทรงท้อแล้วทรงเปลี่ยนไปเครื่องทรงดนตรีอื่นแต่ด้วยพระกรณียกิจที่พระองค์หญิงตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปในงานคอนเสิร์ตน้อยใหญ่ในพระราชสำนักก็ดีหรือด้วยทรงแอบทอดพระเนตรวงอสวันศุกร์บรรเลงเพลงทุกสุดสัปดาห์ก็ดีดนตรีคลาสสิกจึงซึมซาบทีละเล็กทีละน้อยกลายเป็นพระจริยวัตรได้อย่างลึกซึ้ง
ช่องวังหลวง
My father, he usually organized the concert for my grandfather. And now I become the patron, so I follow his footsteps, is organize the concert for him. It's very, very special. He haven't attending RBSO concert for a very long time. I show all my compositions for him. This is very important.
ช่องวังหลวง
ข้าพระพุทธเจ้าในนามวงดุริยางค์ Royal Bangkok Symphony Orchestra มีความปลาบปลื้มปิติใจอย่างยิ่งที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี I hope that he gonna be enjoying.
You're gonna be happy and proud of your daughter. ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ช่องวังหลวง
โดยพระองค์ทรงมีผลงานเพลงที่ทรงประพันธ์เป็นที่ประจักษ์ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิพระราชหฤทัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติที่จัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกบรรเลงเพลงด้วยวง Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ RBSO ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ โรงละครแห่งชาติ การแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระนิพนธ์เพลงด้วยกัน 4 บทเพลงค่ะ และทรงทำหน้าที่อำนวยการเพลงด้วยพระองค์เอง
ช่องวังหลวง
พร้อมทรงเชิญ 3 นักดนตรีชั้นแนวหน้า จากวงเวียนนาฟิลฮาร์โมนิกมาร่วมบรรเลงเพลงร่วมกับวง Royal Bangkok Symphony Orchestra ด้วย
As patron, I want everybody around the world to know us. I know this orchestra by heart, that we have potential to go that far. This is my big dream.
Very nice, very nice.